กรีดเปลือกแรกหมดแล้วอีกกี่ปีถึงจะกลับมากรีดซ้ำเปลือกที่สองได้อีกคุณพี่วิมานเพ็งสวัสดิ์ถามเข้ามาจากพี่น้องสปป.ลาวนะครับอันนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ระบบการกรีดของเรานะครับถ้าเรากรีดเป็นบาดเป็นแผลมากนะครับอันนี้ก็หลายปีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุหรือธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินที่เขาได้รับ นะครับไม่ว่าจะมีอยู่ในดินหรือว่าคนเอาไปให้นะครับถ้าเขาได้รับอาหารที่สมบูรณ์ถ้าเขามีอาหารที่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะซ่อมได้เร็ว สรุปก็คือนะครับถ้า ต้นยางกรีดไปแล้วนะครับหน้าแรกกรีดไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเขาได้รับธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ครับ สามสี่ ปีก็สามารถกลับมากรีดได้อีกครับ แต่ถ้าระบบกรีดหักโหมนะครับหรือว่ากรีดเป็นบาดเป็นแผลมากเกินไปนะครับธาตุอาหารไม่เพียงพอครับอันนี้เก้าปีสิบปีถึงจะกลับมากรีดอีกครั้งใหม่ซ้ำเปลือกได้อีกนะครับแต่ว่าในการมากรีดซ้ำเปลือกนั้นนะครับถึงแม้นานปีนะครับถ้า ในดินไม่มีแร่ธาตุหรือว่าธาตุอาหารไม่อุดมสมบูรณ์หรือว่าเราบำรุงดูแลไม่อุดมสมบูรณ์นะครับเปลือกก็จะบางหรือน้ำยางก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้นะครับหลักๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับขบวนการกรีดนะครับแผลที่เรากรีดนะครับและก็ ธาตุอาหารหรือสารอาหารที่เขามีที่เขาได้เอาไปใช้เพราะในการสร้างเสริมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมเนื้อเยื่อครับเขาใช้แร่ธาตุกับน้ำไปซ่อมแซมครับแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ซ่อมได้เร็วหายเร็วดีเร็วนะครับ ผลผลิตสูง ธาตุอาหารมีน้อยน้ำไม่มีนะครับอันนี้ซ่อมแซมได้ช้า ผลผลิตน้อยผลผลิตต่ำเพราะฉะนั้นนะครับปัจจัยที่สำคัญนะครับคือ แร่ธาตุและอาหารครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าอะไรสำคัญกว่าแร่ธาตุอะไรสำคัญกว่าอาหารขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆจำได้พิมพ์คำว่าจำได้จำไม่ได้แนะนำให้ฟังอีกรอบที่สองครับ